จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเราไปตีป้อมดีกว่าทุกคน หาทางลงก่อนนะ หาทางลงก่อนนะหาทางลงก่อนนะหาทางลงก่อนนะ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบอยู่ในเอ่ย อยู่ในเอ่ยข้างล่างนู่นไงลงไป ตุ๊บถึงบันไดแล้วกล่องสมบัติ กล่องสมบัติเก็บหน่อยไหมเก็บหน่อยไหมเก็บหน่อยไหมจึ๊บเก็บได้ไหมทุกคน หายแล้วอ่ะ ไปตีมัน ตีมันเรียบร้อยครับเรียบร้อย มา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  ใช้พลัง ตาย จุ๊บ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  จุ๊บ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 มาลงข้าเลยมาจัดการมาลงเข้ามาเลยมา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  เดี๋ยวเจอฝ่าเท้าระเบิดฝ่าเท้าปรมาณูจึ๊บจึ๊บจึ๊บเนี่ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มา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 สู้กันใช้ระเบิด เอา ไอ้คือใคร มา อย่างนี้ต้องเจอปืนกล เป็นไงปืนกลของข้า เจอไม้เท้าตีหัวซะหน่อยไม้เท้าตีหัวซะหน่อย ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไปเยอะๆทุกคนเราจะได้เงินนะเราจะได้เงิน ใครใครใครมาลอบทำร้ายข้าด้านหลังใคร ไม่สามารถโจมตีผู้อื่นได้ เปิด โอ พี นะว่า จุ๊บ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 เปิด เปิด โอ พี อะไรของนาวาเนี่ย จุ๊บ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  ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดไม่เอาไม่เอา อ่าไม่เอาไม่เอา โอ ที พี ของนาวาอยู่ใน โอ ที พี อ่ะ เรียบร้อย สู้มัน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  สู้มันสู้มัน ได้รับสองร้อยสองร้อยแล้วได้รับสองร้อยแล้วมาอีก อันนี้เราตีตอนนี้เราตีเด็กอนุบาลอยู่นะครับทุกคนตีเด็กอนุบาลอยู่ ชึบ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  ชึบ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 เรียบร้อยได้สามร้อยชึบ ชึบ ชึบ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 ตีไปเรื่อยๆทุกคนแล้วเราก็จะได้เงินเพิ่มนะ แล้วเดี๋ยว เลเวลเราก็จะอัพเองนะครับ ชึบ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  อ้าวทะลุก้อนเมฆ ชึบ ตีมัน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  แต่ระเบิดซะหน่อย ไป ตายไหม ไม่ตายเว้ย ชึบ ตายไหมตายไหมตายแล้ว ไอ้ตัวนี้เป็นอะไรชักดิ้นชักงอตัวนี้ อ้าวมันหายไปไหนวะ มันไปไหนไอ้สู้กับใคร สู้กับนี่เหรอจึ๊ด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  ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไป บื้อชุบ ชุบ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  เราไปตีเด็กประถมดีกว่าทุกคน เราจะขึ้นสะพานไปตีเด็กประถมแล้ว ชุบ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  เอ้ยเอ้ยทะลุทะลุ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทะลุทะลุ ชุบ ชู ขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นที่สอง ตีเด็กอนุปถม โอ้ยไล่ข้ามาไล่มาไล่มาหัวแตกเป็นไงล่ะมามามา มา มามาหัวแตกหัวแตกผมไม่ต้องเจอระเบิด เป็นไง ปืนก้น โอ้โหปืนแรงนะทุกคนขนาดต้นไม้ยังหักเอามันยังอยู่ข้างล่างอยู่ โอ้ยเป็นไงเป็นไง ล่อมาเยอะๆก่อนเราค่อยใช้ระเบิดดีกว่าทุกคนล่อมาลงกันเยอะๆล่อมันมาล่อมันมา ล่อมันมานาวามาแล้วนาวาแอบมาแล้ว ล่อมาเยอะล่อมาเยอะ ใช้ระเบิด
พ่อพ่ออีคนไม่ใส่เสื้อผ้า
เออ
อีคนไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ใช่เหรอ
เป็นไงล่ะกระเด็นครับทุกคน อย่างนี้ต้องเจอปืนกล